สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้ากับสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะของงวดวันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ แล้วก็สบายดีทางสปป.ลาวนำเนาะค่ะ หวยลาวของเฮางวดก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะหลุดเนาะค่ะ หลุดสองงวดแล้วเนาะค่ะก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ อ่าช่วงนี้ทั้งหุ้นทั้งอ่าฮานอยเพิ่นก็หยุดกันเนาะค่ะ มันก็สิบ่ค่อยต่อเนื่องปานใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หวยหลุดแล้วก็ใจแป้วจั่งใดดอกบ่ค่อยมันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็มาลงให้คือเก่าเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าอ่าหวยลาววันที่สิบเอ็ดมันออกอีหยังเนาะค่ะ หวยลาววันที่สิบเอ็ดออกสามแปดห้าเนาะพี่น้องแล้วก็หกสามเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดสี่กับหนึ่งบ่มาเลยเนาะพี่น้อง มาสามบนรางเลยเนาะค่ะ อ่า ของเฮามีนี่เนาะพี่น้องมีสาม แต่ว่าเฮาบ่ได้รูดเนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮามีหยัง ตัวเด่นมีสามหามันออกตัวโตดเนาะพี่น้องเข้าแต่โตดเนาะค่ะ เข้าแต่โตดสามกับห้าเนาะค่ะ เจ็บใจงวดก่อนน่ะก็เลยให้กันไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มาเนาะค่ะ เลขธูปแปดสองสองแปดเนาะพี่น้อง มาแปดหาเนาะค่ะ สองกับหาตัวเดียวกันเนาะพี่น้อง เลขธูปตะไคร้สามหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ ก็มาสามหกสามเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามา เบิ่งแนวทางกันเนาะค่ะว่ามันสิเข้าอีกบ่เนาะพี่น้อง หวังว่ามันสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะ อืม แนวทาง หวยลาวเนาะค่ะ หวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ซื้อปากกามาใหม่ จักเป็นจั่งใดเด้อ มันน้อยหรือมันใหญ่บุพี่น้อง มันน้อยเนาะ อ่า มืดบ่พี่น้อง มันคือเป็นมืดๆจั่งใดดอกเนาะ เดี๋ยวนะ แสงมันสะท้อนบ่ อ่า แบบนี้ดีกว่าจั่งเห็น อืม ปิดประตู มันจั่งเห็นเนาะค่ะเนาะ ใส่แสงธรรมชาติบ่ชัดเนาะพี่น้อง อ่า เด่นเนาะค่ะ เด่น เว้ย สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียงมาพี่น้องหกตัว เด่นวิ่งรูด มันนี่คือตัวเด่นขึ้นหลายแถวบนเนาะพี่น้องเนาะ เด่นวิ่งรูดงวดนี้มีสามกับแปดเนาะค่ะ อ่า จับสองตัว เอาแปดก่อนเนาะพี่น้อง แปดเท่ากับสิเป็นเอ่อ แปดสาม แปดสี่ แปดหามันออกไปแล้ว เอาเป็นแปดหกเลยเด้อพี่น้อง อ่า แปดหกแล้วก็ เดี๋ยวจังไปกันเอาแปดหาก็ได้ แม่นบ่ เอาไปก็ได้นะพี่น้องเนาะ แปดหา เอา แล้วก็แปดเจ็ดนะพี่น้อง วิ่นให้เมิดถูกตัวเนาะค่ะเนาะ อ่า ต่อมาสามเด่นสามเด่นก็สิเป็น อ่า สามสี่ สามหก สามห้า ก็สิมาแต่ตัวเก่าแท้ สามเจ็ดเนาะค่ะ ต่อมาก็สิเป็นห้าเจ็ดนะพี่น้อง อ่า ห้าเจ็ด อ่า ปากกาใจมันหน่อยเนาะค่ะ เอาใจใหญ่ๆก็ได้วะใจใหญ่ก็มีบ่ได้เอาใจใหญ่เขียนนะพี่น้อง อ่า เด่นวิ่งลูดเด้อพี่น้อง เด่นสามกับแปด ถามว่าให้รูดอะไร รูดแปดเด้อพี่น้อง สามกระเด่นนะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นก็สิมีแปดสาม แปดหก แล้วก็ หกระวังเก่าเด้อพี่น้อง จักเสียงหยังดอกเว้ยหอนกากกีกากีจักหมาคือคนดอกหอนสามห้าเนาะค่ะ สามห้า ตัวกันเด้อพี่น้องหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะกัน สามเก้ากับอ่า สามเก้า สามเก้ากับแปดเก้าเนาะค่ะ อันนี้ใจใหญ่ ใจใหญ่ดีเนาะค่ะ หนึ่งสองสามสามหางเนาะค่ะ อ่า ตัวเน้นแปดหกแปดห้าแปดเจ็ดเป็นตามาตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อระวังเด้ออาจสิมาตัวเก่าเนาะค่ะ เก้าแปด ห้า เก้าห้า หกห้าเก้าห้า กันไว้เนาะพี่น้อง อืม สามกระเด็นกระลูไปอีกก็ได้เด้อพี่น้อง จุดสี่ตัว จุดสี่ตัวนี่เลขมันคืออ่าเป็นตัวเก่าเนาะเนาะพี่น้อง สี่ตัวมันเป็นของอ่างวดที่แล้วที่มันออกเลยเนาะพี่ จุดสี่ตัวก็จะเป็นอ่า อีหยังล่ะ อัน ห้าหกแปดสามเนาะพี่น้อง ชุดสี่ตัวเนาะค่ะสามตัวเขาสิเป็นอ่า อีหยังอ่ะห้า ห้าแปดหก ห้าแปดสามเนาะค่ะ ห้าแปดสาม ห้าแปดหกห้าแปดสาม แล้วก็ หก สามห้า สี่เนาะสามตัว เนาะค่ะ แปดหกสาม แปดหกสามหกหกสามแปด หกแปดสาม หกแปดสามห้าหกสามหกห้าสามห้าหกแปด หกแปดสามหกแปดสามห้าหกแปด ห้าแปดหกเนาะค่ะ ห้าแปดสามก็เอาแล้วเนาะพี่น้องนี่ วินในนี่แหละวินสี่ตัวนี่แหละ สับสนบ่ บ่สับสนเนาะพี่น้อง สามหางเนาะค่ะ เน้นๆคือสามหางแต่ว่าคิดว่ามันสิมาตัวเก่าบ่พี่น้องแปดห้า อย่ามันมาตัวเก่านะ แปดห้าแปดหกแล้วก็สามห้าสามหกเด้อพี่น้อง เนี่ย ตัวเน้นเลยเนาะค่ะเนาะ ห้าสามห้า สามห้า สามห้า ระวังเบิ่นเนาะค่ะ กันเบิ่น สามสามกับแปดแปดเนาะพี่น้อง กันเบิ่น สี่สามห้าเหรอ ห้าแปดหกหกแปดหกเหรอ ห้าแปดหก ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อืมเอายังลายตัวแท้เนาะค่ะ สามหางเน้นๆเนาะค่ะ จิกันไว้ก็คือกันพวกนี้แหละเนาะพี่น้องสามหางก็คือเน้นเนี่ยหนึ่งสองสามแปดสามแปดหกแล้วก็สามห้านะพี่น้อง เออก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ สามห้าสามหกกันสามหกไว้เนาะค่ะแล้วก็แปดห้าแปดหกเนาะค่ะ ประมาณนี้แปดห้าแปดหก อ่า งวดที่แล้วมันออกหกสามมาแน่มันอาจสิมาอ่าสามเก้าเด้อพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เจ็ดสามห้า ห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ดสามเจ็ดอีกตัวหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คิดไปคิดมากก็ได้ ห้าสามเจ็ดเนาะค่ะ อ่า ห้าสามเจ็ดหกสามเจ็ด ก็ไล่ไปเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดสิรูดหากับหกก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าย่านมันมาอ่า ก็เอิ้นอีหยังอะบ่หลักร้อยก็หลักสิบเนาะพี่น้อง หมู่นี้อาจสิมาหลักร้อยก็ได้เนาะค่ะอันสองตัวนี้อาจสิมาหลักสิบเนาะพี่น้องจับวนเวียนกันอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะค่ะ ห้ากับหกอาจสิมาหลักร้อยหรือว่าหลักสิบสามกับแปดอาจสิมาหลักร้อยหรือว่าหลักสิบเนาะค่ะงวดที่แล้วมันก็เด่นอ่า ห้ากับหกเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยแต่ว่ามันมาหลักหน่วยเนาะพี่น้อง เอาตัวเด่นไปใส่จับเอาจับวนเวียนอยู่แค่นี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ กะผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะกะเมื่อวานนี้ก็วันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะค่ะเนาะกับครอบครัวของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเนาะพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสวัสดีจ้า